สามร้อยสี่ คัมภีร์มหาวรรค ภาคหนึ่ง วินัยปิฎกเล่มที่สี่ มีความสงสัยทำอุโบสถสิบห้าข้อ สี่ร้อยสิบห้า ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็ในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถ มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้างเกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา และมีความสงสัยว่าพวกเราควรทำอุโบสถหรือไม่ควรหนอดังนี้ แล้วยังขืนทำอุโบสถ สวดปาฏิโมกข์ เมื่อพวกเธอกำลังสวดปาฏิโมกข์ ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงจำนวนมากกว่า ภิกษุเหล่านั้นต้องสวดปาฏิโมกข์ใหม่ พวกภิกษุผู้สวดต้องอาบัติทุกกฏ สี่ร้อยสิบหก ขณะนั้นมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นมาถึงมีจำนวนเท่ากัน สี่ร้อยสิบเจ็ด มีจำนวนน้อยกว่า ปาฏิโมกข์ที่สวดแล้วก็เป็นอันสวดดีแล้ว พวกภิกษุผู้มาทีหลังพึงฟังส่วนที่เหลือต่อไป พวกภิกษุผู้สวดต้องอาบัติทุกกฏ สี่ร้อยสิบแปด ดูกรภิกษุทั้งหลาย อนึ่งในอาวาสแห่งหนึ่ง ถึงวันอุโบสถ ก็มีภิกษุเจ้าถิ่นในศาสนานี้มากรูปด้วยกัน แต่ประชุมกันสี่รูปบ้างเกินกว่าบ้าง พวกเธอรู้อยู่ว่ายังมีภิกษุเจ้าถิ่นพวกอื่นที่ยังไม่มา และมีความสงสัยว่าพวกเราควรทำอุโบสถหรือไม่ควรหนอดังนี้ แล้วยังขืนทำอุโบสถสวดปาฏิโมกข์ พอพวกเธอสวดปาฏิโมกข์จบ ขณะนั้นมีภิกษุมีจำนวนมากกว่า สี่ร้อยสิบเก้า มีจำนวนเท่ากัน สี่ร้อยยี่สิบ มีจำนวนน้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด บริษัทยังไม่ทันลุกไปมีจำนวนมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบสอง มีจำนวนเท่ากัน สี่ร้อยยี่สิบสาม มีจำนวนน้อยกว่า สี่ร้อยยี่สิบสี่ บริษัทบางพวกลุกไปแล้วมีจำนวนมากกว่า สี่ร้อยยี่สิบห้า มีจำนวนเท่ากัน สี่ร้อยยี่สิบหก มีจำนวนน้อยกว่า วันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พรุ่งนี้มาต่อพุทธวจนะอริยวินัย สามร้อยห้า ครับ